สำหรับคุณแม่นะคะที่อยากจะสร้างลูก อยากจะปั้นลูก แล้วก็อยากจะให้ลูกเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่คุณแม่เนี่ยไม่ควรจะมองข้ามเลยนะคะ คือคุณแม่ต้องเป็นแบบอย่างต้องเป็นต้นแบบให้กับลูกของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสอนลูกด้วยการใช้คำพูด แต่ว่าการกระทำหรือการปฏิบัติให้เขาดูเนี่ยมันคนละอย่างกับสิ่งที่เราสอนเขา เขาจะไม่อิน แล้วมันจะไม่ได้ผลนะคะ เพราะฉะนั้นการการสอนลูกที่ดีที่สุดก็คือการเป็นต้นแบบ การเป็นโมเดล การเป็นแบบอย่างให้กับลูกเรานะคะ อยากจะให้ลูกเราประสบความสำเร็จ เราต้องประสบความสำเร็จให้ลูกดู อยากจะให้ลูกมีความสุข เราก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ให้ลูกเห็นให้ลูกสัมผัสได้อยากจะให้ลูกเป็นคนที่รู้จักใช้เงิน รู้จักวางแผนทางการเงิน รู้ว่าควรจะเก็บเงิน เงินส่วนไหนควรจะใช้ คือความรู้เรื่องการเงินเนี่ย เราก็ต้องทำเป็นแบบอย่างให้กับลูกเราได้เห็นกันแบบจะๆเลยนะคะ เพราะ เพราะว่าลูกเราเนี่ยเหมือนกับเขาจะก๊อปปี้ได้ง่ายๆเลย ถ้าเกิดเขาจะอยู่กับเราตลอดตั้งแต่เกิดจนเขาย่างเข้าสู่วัยรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ลูกเราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและและสามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตในสังคมโลกกว้าง ได้อย่างยอดเยี่ยม เราก็ต้องเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้กับลูกนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสอนลูกเรา เราต้องเป็นต้นแบบ เราต้องเป็นตัวอย่างและเราต้องเป็นคนคนนั้นที่ให้เขาก๊อปปี้ได้อย่างง่ายๆโดยที่บางครั้งนะคะ บางทักษะบางเรื่องเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องพูดเลยนะคะ คุณแม่ไม่จำเป็นต้องพูด ไม่จำเป็นต้องสอนเลย คือเขาจะซึมซับจากเราโดยที่ตัวเขาเองและตัวเราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน เพราะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคีย์หลักเลยเนี่ย คือคุณแม่ต้องกลายเป็น hero mom สำหรับลูกก่อนนะคะ คุณแม่ต้องเตรียมตัวเอง คุณแม่ต้องฝึกตัวเอง คุณแม่ต้องทำตัวเองให้เป็นฮีโร่สำหรับลูกให้ได้ในทุกๆด้าน ถ้าเราอยากจะให้ลูกเราเก่งในด้านไหน อยากจะให้ลูกเรามีความสุข อยากจะให้ลูกเราประสบความสำเร็จ อยากจะให้ลูกเราสุขภาพดี อยากอยากจะให้ลูกเราอารมณ์ดี แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคน เราก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างตัวเอง เราต้องปั้นตัวเอง เราต้องทำตัวเองนะคะ ให้เป็นโมเดลสำหรับลูกนะคะ สิ่งนี้เอก็อยากจะฝากถึงคุณแม่ทุกๆคนด้วยนะคะ เพราะเอเองก็เป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็กำลังเลี้ยงลูกอยู่วัยสามขวบนะคะ ตอนนี้ก็สนุกสนานกับการเลี้ยงลูก แล้วก็สนุกสนานกับการที่จะต้องสร้างตัวเองด้วยเพื่อที่จะเป็นโมเดลให้กับลูกนะคะ อยากจะให้คุณแม่ทุกคนนะคะ เป็น hero mom ของลูกเรานะคะเรา เอปวีรดานะคะ ขอฝากเพจนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ADAY TV กดติดตามกด subscribe นะคะ แล้วก็กด follow แล้วก็อยากจะได้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็การพัฒนาตัวเองก็ก็สามารถที่จะเข้ามาหาข้อมูลความรู้ในในช่อง ADAY TV ได้ตลอดเลยนะคะ เอจะผลิตคลิปดีๆ คอนเทนต์ดีๆ เพื่อ เพื่อคุณแม่ทุกคนจะได้เป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยมของลูกเรานะคะ